สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราไป วัดหลวงพ่อโสธรกัน เดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องราวมากมายที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มาดูสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้
เดี๋ยวน้องแมนให้เบอร์ก็ไปด้วยนะ เบอร์น้าตีไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจสำคัญกัน คนเยอะมากค่ะวันนี้ ภารกิจของเราจะ น้องก็จอดไหนอะ
100 บาท คุณลุงนะครับทัชโชคทำบุญที่หลวงพ่อ100 บาทขอบารมีหลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ
เราต้องไปรับดิทุกคน เนี่ย
เนี่ยนั่งไหนดี
เนี่ยพี่กำลังหาที่อยู่โล่งๆ ตรงนี้กัน
นี่ตรงนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้
นี่นะ เราสึกว่าตรงนี้จะเย็นหน่อย ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ภารกิจอันใหญ่หลวง นี่ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งลูกหนึ่งฟอง สวยงาม ตามท้องเรื่องเลย ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากเลย ค่ะ ตอนนี้ก็แปะทองเสร็จแล้วนะคะไหว้องค์หลวงพ่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันค่ะ ที่ภารกิจเรายังไม่เสร็จ
ตรงกันข้ามนะครับเยื้องๆไปทางด้านซ้ายมือของพระมหาวิหารนะครับ
อันนี้เป็นพระประจำวันเกิดนะคะ ค่ะ เป็นพระประจำวันเสาร์พระปางนาคปกค่ะ มีคนเยอะมากเข้ามาปิดทองนะคะ แปะทองนะคะ ประชาชนศรัทธา เต็มไปหมดเลยค่ะ
ถูกแล้วสอบถามได้นะครับผู้ที่อยู่ในวัดหลวงพ่อโสธร ถ้าไปที่ไหนแล้วไปไม่ถูกสามารถสอบถามได้นะครับ
ค่ะ เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันที่ริมแม่น้ำนะคะ แม่น้ำบางปะกงเนอะ <laughs> นี่เรามาถึงครัวอิ่มสุขกันแล้ว นี่บรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงเห็นไหมคะ ตอนนี้เรามาทานอาหารกัน ค่ะ นี่ ที่ครัวอิ่มสุข นี่บรรยากาศของร้านเขานะคะ เป็นแบบนี้บรรยากาศร้านอาหาร ที่นี่ มีทั้งห้องแอร์แล้วก็มีทั้งเป็น outdoor อย่างนี้นะคะ นี่อยู่ริมแม่น้ำเลย ค่ะ <laughs> อันนี้นะคะอาหารมาแล้วนะเมนูแนะนำค่ะ กุ้ง อะไรนะราดนะซอสมะขามใช่ไหม อร่อยมาก confirm อันนี้เขาเรียกว่าปูแบบผงกะหรี่ค่ะ นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับทริปวันนี้ เราจบที่ร้านอาหารอิ่มสุขเหรอคะ ใช่ ร้านอาหารอิ่มสุขค่ะ เรียบร้อยสำหรับภารกิจวันนี้นะคะ บ๊ายบาย